นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในช่อง DEAWDEAWFF2 นะครับ วันนี้เราก็กลับกันมาใน Bloxfruit อีกแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะใช้ผลมังกรนะครับ ลงดันคนเดียวนะครับ ดูดีว่าจะไหวไหม จะทำได้ไหม โอเคนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ จะได้เรามีกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับ ติดตามผมให้ถึง 1,000 Subscriber ให้ได้เลยนะครับคุณผู้ชม <coughs> มา คือผมว่ายน้ำได้นะครับ นี่เผ่าฉลาม V2 นะครับ เราจะไปเกาะครึ่งร้อนครึ่งเย็นก่อนนะครับ เราเช้าตู่แล้วอะโอเคถึงแล้ว มาต่อไปเราก็ต้องไปทางนู้นนะครับเขาเรียกอะไรนะปราสาทตรงนั้นน่ะเราต้องมาตรงครึ่งเย็นนะครับ เกาะครึ่งร้อนครึ่งเย็นนะมาเลยครับ แดง น้ำเงิน เขียว น้ำเงิน นี่เลยนะครับคุณผู้ชมมา มาเลยนะครับ ผมจะขอเอาผลปีศาจไปแลก ผลนี้แล้วกัน ตัวเอาออกได้ไหม โอเคนะครับมา เดี๋ยวผมจะลงดัน คนเดียวนะครับ โอเคนะครับมาดูว่าเราจะไหวไหม คนเดียวเลยนะครับ พร้อมแล้ว มา เอ้ย โอเคครับไปเกาะต่อไปไปเกาะต่อไป <coughs> มา อุ้ยก็แปลงร่าง ไปได้ยังเนี่ย โอเคนะครับไปเกาะใหม่ <coughs> มา โอ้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  อือ ไปเกาะอีกต่อไปไปเกาะอีกต่อไป <coughs> โอเคมาเลยนะครับ โอ้ ทำฟอร์มได้ยังเนี่ย เออ เอ้ย โห ตาย โอเคนะครับ ตกลงคือลงดันไม่ไหวนะครับผม ก็คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ บาย